ในเกม Delta Force ใครที่ชอบเล่นแนว recruit วิ่งไม่หยุด วิ่งไม่พัก Energy ล้นๆ ต้องการปืนยก dot ไว และยิงจังหวะกระทันหันแบบหวังผลได้ แนะนำ build นี้เลย Vityaz ใน build นี้ Vityaz hip fire ได้ดีมากทั้งระยะใกล้และกลางเออาเจอปุบปับ จังหวะตกใจ ยิงได้เลยไม่มีลีลา หรือยิงเสร็จกลับไปวิ่ง แล้วเจออีกตัวแบบต่อเนื่องก็ยกยิงได้สบาย หรือวิ่งทะลุควันแบบพระเอกหนังเจอศัตรูจังหวะตกใจก็แจกกระสุนได้ในหนึ่งมิลลิวิ hip fire จะค่อนข้างหวังผลได้ดีมาก และถ้าคุณไว้ทุกซอยเลี้ยวทุกโค้งดักเก็บทุกสี่แยกเล่นทุกระยะ build นี้ยก dot แบบไวมากแนะนำให้เล่นกับหมอผู้หญิงเพราะซีซั่นสี่ตัวละคร toxic เมื่อใช้ Adrenaline Boost จะได้ buff บวกวิ่งไวเพิ่มมาอีก status คุณจะวิ่งลุยได้บันเทิงมากกำลังวิ่งเจอศัตรูระยะกลาง ยก Vityaz ลั่นได้เลย แบบไม่มี delay กระสุนตรงมาก dot ไม่สั่นปากกระบอกปืนไม่ส่ายเพราะ build นี้ได้ใส่ muzzle ลดดีดแนวตั้ง และ rear grip ล็อกแรงดีดสองแกน hip fire speed จะดีแบบมากๆ สามารถเล่นแบบ recruit วิ่งลุยได้สบาย ใครกำลังหาแนวทาง Vityaz กด save กดใจดูของแต่งท้ายวิดีโอได้เลย Vityaz Submachine Gun อย่างแรกให้ไปที่ Barrel ให้ใช้ Vityaz Tactical Barrel นะครับ แล้วจะเน้นค่า Handling Panel ทั้ง สอง อันให้ใช้ Modular Muzzle ให้ใช้ Sandstorm Foregrip ให้ใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู Magazine มีอันเดียว แล้วใส่ Mag Mount หนึ่งอัน Rear Grip ให้ใช้ Scorpio Stock ให้ใช้ เอ เค สิบเก้า Stock Optic ให้ใส่ Multi Purpose Laser Optic อะไรก็ได้แล้วแต่ถนัด Charging Handle หนึ่งอัน Laser สีอะไรก็ได้ การ Calibrate ทุกค่าให้ปรับไปทางขวา แล้ว Optic ทางซ้ายทั้งสองอันเลยครับ